อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
มีหนังสือไม่กี่เล่มหรอกละครับที่เป็น non-fiction แล้วทำให้ผมเนี่ยร้องไห้ได้ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะไปร้องไห้กับพวกนิยาย fiction ซะมากกว่านะครับ แต่ไม่ใช่กับหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันทำให้ผมได้รับรู้ถึงพลัง ของคุณหมอกฤตไทนะครับที่เขียนหนังสือที่ชื่อว่าสู้ดิวะ มันเป็นพลังใจให้ผู้คนมากมายเลยนะครับที่ติดตามข่าวสารจากเพจสู้ดิวะเนี่ยแหละที่คุณหมอกฤตไทสร้างขึ้นมา มันทำให้เห็นบทเรียนต่างๆนะครับที่เขาเนี่ย จะต้องเจอหรือเผชิญหน้ากับมะเร็งระยะสุดท้ายในวัยหนุ่มทั้งๆที่ร่างกายของเขาอ่ะยังแข็งแรงมากๆ เขาออกกำลังกายกินอาหารแบบดีมากๆเลยนะครับ แต่ความฝันอีกมากมายที่เขายังอยากทำอยู่เนี่ยมันก็ต้องล่มสลายไปนะครับ เพราะว่าเขาได้เป็นมะเร็งแล้วนั่นเอง มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องมาจัดเรียงลำดับความสำคัญของชีวิตใหม่เนาะ พบกับความหมายอันลึกซึ้งของการมีชีวิตอยู่ แล้วก็เค้นพลังที่มันอาจจะน้อยมากๆเนี่ยให้ฝ่าฟันอุปสรรคที่กำลังเผชิญได้อยู่ หนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือที่ถ้าไม่อ่านเนี่ยคงจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่จะสื่ออารมณ์ผ่านพอดแคสต์เนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆ เพราะการที่คุณเนี่ยไปอ่านหนังสือเล่มนี้เองนะครับ คุณจะสัมผัสถึงพลังที่มันค่อยๆเกาะคุณนะครับ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่แล้วก็ตามอ่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอ่ะ คุณยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญกับคุณจริงๆ เราจะเห็นถึงความมุ่งมั่นของ ผู้เขียนคนนี้นะครับ แบบอย่างแรงกล้ามากๆ ผู้ที่ถึงแม้เนี่ยจะเหลือเวลาน้อยแค่ไหนเนี่ย แต่ก็ยังมีความสุขกับครอบครัวกับคนรอบข้างได้ แล้วก็ยังมีกำลังใจที่จะไปสู้กับมันได้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาผ่านถ้อยคำได้สัมผัสกับทุกคนจริงๆ งั้นผมก็จะมาสรุปกับให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าผมเนี่ยได้อะไรบ้างจากหนังสือเล่มนี้ โลกใบนี้ปราศจากความแน่นอน ชีวิตเป็นสิ่งที่เปราะบาง ไม่สามารถควบคุมให้เป็นไปอย่างที่ต้องการได้ โลกใบนี้มีปัจจัยในสิ่งที่ เราเนี่ยคาดไม่ถึงเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเราอยากจะยึดติดกับสิ่งที่แน่นอนที่สุดอะเราคิดว่าตรงนี้จะมั่นคง หรือใครก็ตามที่จะอยู่กับเราตลอดไปอะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราแค่ถูกกระเทาะนิดเดียวแล้วก็ล่มสลายไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้เนี่ยคือการควบคุมความต้องการของเราให้มันน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็ยึดติดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ควรทำประกันสุขภาพ ทุกคนเนี่ยมีโอกาสเป็นได้ โลกเราเนี่ยตอนนี้ไม่เป็นปกตินะครับ ทั้งมลภาวะต่างๆ น้ำ รังสีต่างๆนะครับ ยีนเราก็พร้อมจะกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลา เราจะกลายเป็นโรคอะไรก็ได้โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัว บางทีอะมะเร็งอะครับ มันฝังอยู่ในตัวเราเนาะ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัว ภายนอกเนี่ยเราอาจจะดูเป็นปกติสามารถยิ้มแย้มแจ่มใสได้จนกระทั่งเราเกิดอาการไอเหมือนที่คุณหมอกฤตไทเขาเจอเนี่ยเขาก็เจอนู่นเจอนี่นะครับเป็นอาการที่ค่อยๆมาตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นอาการปกติของพวกไข้หวัดไข้ไอปกติอยู่แล้วแต่พอมันเป็นนานๆเข้าเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องไปหาหมอนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะแบบสาเหตุจริงๆอ่ะซึ่งหนังสือเขาก็ไม่ได้เขียนเอาไว้หรือเป็นเพราะว่าคุณหมอกฤตไทเขาไม่อยากบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพราะการที่เราปล่อยปละละเลยตัวเองอ่ะมันก็จะมีพวกสภาพแวดล้อมเหล่านี้นะครับที่มันเป็นมลพิษอ่ะเข้าสู่ร่างกายเราแล้วก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้เราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยทีเนี้ย ยิ่งเวลาเราเหลือน้อยเท่าไหร่นะครับการที่เราจะมามุ่งมั่นทำสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วพอเราป่วยนะครับ สุขภาพเรามันก็จะแย่ไปด้วยมันก็จะเป็นความทรมาน ลองดูแลสุขภาพทำประกันสุขภาพไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะเพราะว่ายังมีคนที่ได้รับผลกระทบจากการที่เราเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีได้นะครับ แท้ที่จริงมนุษย์เราเนี่ยโคตรเปราะบางจริงๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่เรื่องปกติมากๆอ่ะ เราไม่ได้แข็งแกร่งเท่าช้างเราไม่ได้วิ่งเร็วเท่าเสือเราไม่ได้ตัวเล็กเท่ามดที่สามารถไต่ตอมไปที่อื่นได้อะเราเป็นมนุษย์ที่ เหมือนจะอ่อนแอก็อ่อนแอแต่ที่เราแข็งแกร่งได้ก็เพราะกำลังใจจากใครหลายๆคนนะครับที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้ามนุษย์อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเปราะบางมากๆนะครับ ชีวิตเราเนี่ยมันมีเวลาจำกัดเนาะชีวิตมันไม่ใช่ของเราอะเราไม่ได้มีสิทธิ์กับชีวิตมากมายขนาดนั้นมันยังมีคนอีกมากมายนะครับที่มีสิทธิ์ในตัวเราอะเราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลที่สามารถตัดสินใจหรือเลือกอะไรก็ได้ตามต้องการ เราจะต้องคำนึงถึงคนที่ได้รับผลกระทบจากเราด้วยนะครับถึงแม้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะมีจำกัดมากๆมันก็ใช่ว่าเราจะปล่อยปละละเลยเวลาให้ทำในสิ่งที่ต้องการตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะมนุษย์เราเนี่ยจำเป็นจะต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่เสมอเนาะถึงแม้ว่าคุณหมอกฤตไทเนี่ยเขาจะป่วยมากแค่ไหนเนี่ยเขาก็ยังต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างใช่ไหมครับเขาไม่สามารถที่จะแข็งแกร่งด้วยตัวคนเดียวได้ทั้งที่เขาก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมันยากมากๆนะครับ อันต่อไปเนี่ยความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางทว่าเกิดขึ้นระหว่างทางที่เราเดินไปเรื่อยๆ การที่เราจะไปยึดติด เป้าหมายของเราจนเกินไปเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าระหว่างทางเราจะต้องเจออะไรบ้างบางทีการที่ไปโฟกัสกับตอนนู้นนะครับ ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ระหว่างทางอ่ะมันอาจจะไม่มีค่ามากพอทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขได้เลยซึ่งแน่นอนว่าระยะพีเรียดของความสุขเนี่ย ระหว่างทางมันมักจะมากกว่าปลายทางอยู่เสมอเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ appreciate ในแต่ละวันของเราได้ครับว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็สามารถตื่นขึ้นมาเราก็ยังมีลมหายใจอยู่ได้เราสามารถลุกขึ้นไปกินข้าวได้เรายังมีคนรักที่นอนอยู่ข้างๆอยู่เรายังสามารถพูดคุยพูดได้ฟังได้ได้กินได้เราไม่ได้ป่วยหรือเจ็บไข้เนี่ย มันยังเป็นความสุขอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญกับเรามาก ถ้าเราเนี่ยไปมัวแต่ยึดติดกับเป้าหมายอย่างเดียวอ่ะ มันจะทำให้เรามองข้ามสิ่งที่มันมีค่ามากๆเหล่านี้ไปหมดเลยนะครับ อันต่อไป ในโลกความจริงเนี่ย ความพยายามไม่ได้การันตีความสำเร็จเท่านั้นนะครับ ถ้าในโลกความจริงตามหนังสือเล่มอื่นๆเนี่ยที่ผมอ่านมาเขาบอกว่ามันต้องมีโชคด้วยนะครับ โชคของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากคนรอบข้าง รวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีให้กับเขานะครับ สิ่งเนี้ยมันจะเป็นตัวผลักดันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น การที่เราอยู่ตัวคนเดียว พยายามคนเดียวเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม จำเป็นจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน เราช่วยเหลือเขาได้แล้วก็ช่วยเหลือ อย่างคุณหมอกฤตไทเนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มนี้มาเนี่ยผ่านถ้อยคำผ่านโค้ดผ่านข้อคิดดีๆมากมายเนี่ยมันช่วยทำให้ใครหลายๆคนนะครับเปลี่ยนทัศนคติหลายอย่างเหมือนกัน รวมถึงตัวผมเองด้วย อันต่อไปการปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะทำให้ทุกข์แล้วเนี่ยจะยิ่งทำให้ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ และไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้ด้วย มันเหมือนเราพยายามตัดสินว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะครับ มันจะทำให้เราทุกข์ ซึ่งจริงๆแล้วอะเราสามารถที่จะมองหรือเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ หรือตัดสินใจที่จะมองในอีกมุมหนึ่งก็ได้ ทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ สิ่งเนี้ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองทัศนคติของเรานะครับ ที่ถูกหล่อหลอมมาเนาะ มันมีหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับ ว่าความยากลำบากความล้มเหลวต่างๆเนี่ย มันก็ค่อยๆหล่อหลอมเราไปเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ การที่เราจะปฏิเสธความยากลำบากความอันตรายความที่มันแบบจะต้องทนทุกข์อะครับ ถ้าเราปฏิเสธมันมากๆอะเราก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหน เราจะอยู่ที่เดิมตลอดเวลา จงปล่อยวางอดีตแล้วอยู่กับปัจจุบันตรงหน้า มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าเพราะอะไร มันเกิดขึ้นแล้ว อันนี้มันเป็นประโยคที่อยู่ในหนังสือเนาะ มันเป็นประโยคที่ลึกซึ้งมากๆอ่ะ ผมคิดว่ามันต้องไปเจอกับตัวเองจริงๆอ่ะ ถึงตัวเองแบบใกล้ตายแล้วเนี่ย มันจะต้องเจอด้วยตัวเองจริงๆ ถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้ คิดแบบนี้ได้ คนปกติอะครับ มันก็มียึดติดอดีตบ้าง คาดหวังอนาคตบ้าง เพราะว่าตัวเองยังปกติอยู่ การอยู่ปัจจุบันตรงหน้าเนี่ย มันทำให้เราเห็นสิ่งที่อยู่เกิดตรงหน้านะครับ มันชัดเจนขึ้นมากๆ เราจะไม่สนใจว่าอดีตที่ผ่านมาเราเจออะไรมา เราจะมุ่งมั่นว่าเราจะดีขึ้นณปัจจุบัน ทำให้สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย ณ ตอนเนี้ยให้มันดีที่สุดแล้วนะครับ ในอดีตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปเลย การคิดว่าทำไมต้องเป็นเรา นอกจากไม่ทำให้อะไรดีขึ้นแล้ว ยังทำให้สภาพจิตใจและความหวังในชีวิตลดลงด้วย อย่าพยายามโทษสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าตัวเราเองหรือเพราะโทษชะตาอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆอ่ะ การที่เราจะควบคุมในสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก สิ่งที่มันไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน ถ้าเรามัวแต่โทษตัวเองแบบเนี้ย มันจะทำให้จิตใจของเรามันเศร้าหมองลงเรื่อยๆ การที่เราจะพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นอ่ะ พยายามแก้ไข พยายามที่จะฝืนทนมันนะครับ มันจะยิ่งทำให้เราตอกย้ำความอ่อนแอของตัวเองไปเรื่อยๆ เราจะโทษตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเราเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ พยายามที่จะหาวิธีการ ไปกับมันต่อ แบกมันไว้นะครับ อย่าพยายามหลีกหนีมัน บางทีมันยิ่งหลีกหนีมันยิ่งหนักขึ้น มันยิ่งกระโดดมาทับเราหนักขึ้นก็ด้วย อันต่อไป ไม่มีชีวิตไหนที่สมควรจะเจ็บปวด ทุกชีวิตล้วนมีความหมายในแบบที่เขาจะนิยามตัวเอง คนเรานะครับ ไม่ว่าจะรวย จะหล่อ จะสวย จะจน สุดท้ายก็ต้องมีความเจ็บปวดเป็นของตัวเอง คนเราเนี่ยจะให้นิยามความหมายจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขานะครับ อย่าพยายามไปบอกว่าเฮ้ยแบบนี้สิคือความหมาย อย่าพยายามยึดติดกับสังคมเหมือนกัน ว่าสิ่งนี้คือความหมายของเรา สิ่งนี้คือค่านิยมของเรา ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราไม่ต้องการเลย มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญ หรือสิ่งที่เป็นความหมายของชีวิตเราเลย เราพยายามไล่ตามหาความสุข ทั้งๆที่ความสุขของเราเรารู้อยู่แล้วว่าคืออะไร แต่เราพยายามปิดบังเพราะว่าคนอื่นคิดว่าเราเนี่ยไม่มีความสุข เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยไม่มีความสุขไปด้วย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นควรมุ่งมั่นกับชีวิตของเรานะครับ ที่มันเจ็บปวด ให้ความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นแค่ของเรา ไม่ใช่ความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นจากคนอื่นนะครับ ถึงจะเสียอะไรไปมากมายเท่าไหร่ แต่เราก็ยังเหลืออะไรอีกตั้งเยอะ การที่เราเสียอะไรไปนะครับ ถ้าเรามองหรือโฟกัสกับสิ่งที่เราเสียไปมากๆเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราเสียสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือทั้งชีวิตไปเลยก็ได้ แต่พอเรามองสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราหรือสิ่งที่เรายังเหลืออยู่เนี่ย มันยังทำให้เราเห็นนะครับว่าเรายังมีอะไรอีกมากมายที่เหลืออยู่ ให้มองสิ่งที่มันเป็นข้อดีในเรื่องที่มันสูญเสียไป บางทีเราอาจจะได้อะไรกลับมาก็ได้นะครับ มันเป็นการเปิดประตูออกจากการที่เราสูญเสียไป ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมองให้เห็น เราต้องเปิดเนตร เปิดสายตาให้เห็นชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ จงมองสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ว่าเป็นของขวัญ ของขวัญของเราเนี่ยนะครับ มันจะมาในรูปแบบต่างๆมากมายเนาะ ปกติเราได้ของขวัญเนี่ยก็มาเป็นกล่องสวยงาม น่าเปิดน่าใช้ใช่ไหมครับ แต่ของขวัญในชีวิตของเราเนี่ย มันไม่เป็นแบบนั้นเลย มันมาแบบไม่ทันตั้งตัวบ้าง มาแบบเซอร์ไพรส์บ้าง มาแบบดีๆบ้างก็มา มาแบบไม่ดีบ้างก็มี มันเป็นสิ่งที่ของขวัญของชีวิตที่เราเนี่ยไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าเราอยากได้มันจริงๆไหม มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจำเป็นต้องรับมือเพื่อให้พร้อมเท่านั้นนะครับ ถึงเราจะสามารถรับมือกับมันได้ ข้อต่อไป แทนที่จะมองหาสิ่งที่ขาด จงเลือกมองสิ่งที่มีอยู่แล้ว enjoy กับมัน จากข้อที่แล้วนะครับ ที่เราสูญเสียอะไรไปเนี่ย ให้ลองนับสิ่งที่เรายังเหลืออยู่เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถ enjoy กับมันได้ง่ายมากขึ้น เราลองมองคนหลายๆคนเนาะ บางทีอ่ะเขาอาจจะ ขาดเยอะกว่าเราก็มีเหมือนกันนะครับ เขาก็ยังสามารถอยู่ได้ บางทีเราอาจจะสูญเสียอะไรไปมากก็จริง แต่เราก็ยังมีมากกว่าคนอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ ลองขอบคุณแล้วก็ enjoy ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเริ่มด้วยการเขียน appreciate ของเราเนี่ย เขียนคำขอบคุณไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันมีค่าแล้วก็มากมายเหลือเกิน มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนิดเดียวไม่ได้สำคัญอะไร แต่พอเราขอบคุณมันบ่อยๆอะครับ มันจะเห็นถึงความสำคัญไปเอง ข้อต่อไป ไม่ว่าเรื่องราวของคุณจะมีอุปสรรคมากเพียงใด มันไม่ใช่จุดจบของเรื่องนั้นอย่างแน่นอน มันคือการเปิดประตูไปสู่โลกใหม่ การที่เราไปเจอกำแพง เราก็แค่เปลี่ยนทิศทางเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถไปต่อได้ มันคือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่เรา ผิดพลาดคือความล้มเหลว แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นให้ทำสิ่งใหม่ๆได้นะครับ ข้อต่อไป จงยอมรับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตและมองมันเป็นของขวัญให้ได้ ของขวัญของเราเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต่อยอดทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้จริงๆนะครับ ถ้าเราสามารถยอมรับกับมันได้ เราเนี่ยเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่วันหนึ่งก็ต้องจากโลกนี้ไปแบบไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ผมคิดว่าต่อให้ การแพทย์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี มันพัฒนาก้าวหน้าไปแค่ไหนก็ตามเราก็ยังไม่พ้นขีดจำกัดของความตายไปได้เลย ความตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ จะมาหาเราในสักวันใดสักวันหนึ่งอยู่แล้ว มันอาจจะไม่เป็น 70 80 90 100หรอกครับ มันอาจจะมาวันพรุ่งนี้ก็ได้ มันไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ เราเห็นใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยมันเปราะบางมากแค่ไหนเนาะ มันมีสิ่งต่างๆมากมายที่เรายังมองข้ามอ่ะ ถ้าเรามัวแต่มองข้าม มัวแต่ไขว่คว้าในสิ่งที่เราไม่ต้องการอ่ะ มันก็จะทำให้ เราเนี่ยเปราะบางมากขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายแล้วพอเราเกิดอาการป่วยขึ้นมา หรือใกล้ความตายขึ้นมาเนี่ย เราจะตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับ ข้อต่อไป ใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จงมีชีวิตธรรมดาที่มีความสุข ความธรรมดาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนโหยหาเนาะ ตอนที่เรา สุขภาพดีปกติไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเนี่ย เราก็ไม่รู้สึกอะไรกับมันเนาะ แต่พอเราเจ็บป่วยมันขึ้นมาเนี่ย เราโหยหาความเป็นปกติที่สุดเลยนะครับ ผมเนี่ยเคยปวดท้องเนาะ เจ็บขาบ้างก็มี เจ็บเท้าบ้างก็มี เป็นโน่นเป็นนี่ ระยะเวลานานเหมือนกัน มันทำให้ผมรู้สึกถึงชีวิตที่มันปกติธรรมดาสบายๆนะครับ ร่างกายไม่ได้ปวดเมื่อย ร่างกายไม่ได้เจ็บป่วยอะไรอ่ะ มันเป็นของขวัญที่วิเศษมากๆนะครับ ลองขอบคุณในวันธรรมดาของคุณอ่ะ คุณกลับบ้านคุณยังมีเห็นครอบครัว คุณยังมีที่นอน คุณยังมีที่ให้กลับ คุณยังมีไฟฟ้าให้ใช้นะ มันเป็นสิ่งธรรมดาที่น่าขอบคุณมากๆนะครับ เราคิดว่าชีวิตเป็นของเรา ทุกอย่างที่เรามีร่างกายนี้เป็นของเรา แต่เมื่อวันนั้นมาถึงวันที่เราไม่ได้เป็นของ กำหนด เราไม่ใช่คนที่กำหนด เราไม่มีสิทธิ์อะไรเลยกับสิ่งที่เราบอกว่าเป็นของเรา สุดท้ายแล้วอะครับ สิ่งที่เราพยายามเก็บเกี่ยวเอาไว้อะมันก็ต้องกระจายไปหาคนอื่น ในยามวันที่เราเนี่ยจะต้องจากไป ร่างกายของเราเนี่ยที่เราพยายามทนุถนอมทำให้มันดีที่สุดทำให้มัน ไม่ยอมเหี่ยวแห้งตามวันเวลาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่พอเราฝืนร่างกายมันมากจนเกินไปเนี่ย บางทีมันก็ไม่พ้นสัจธรรมของการจากลาเรื่องของร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปยึดถือยึดติดหรือถือสิทธิ์เลยนะครับ ว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเรา สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าร่างกายเป็นของเราจริงๆเนี่ย เราต้องสั่งให้มันหายป่วยได้ เราต้องสั่งให้มันแข็งแรงได้ อันนี้คือร่างกายของเราจริงๆ ถ้าเรายอมรับความจริงใจได้ว่าเราต้องตายนะ สุดท้ายเราจะตาย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตที่มันสำคัญมาก ในหนังสือหลายๆเล่มที่ผมเคยอ่านเกี่ยวกับความตายนะครับ มันทำให้ เราเนี่ยเห็นความสวยงามของความตายไปเลยนะครับ ปกติแล้วตอนเด็กอ่ะผมก็จะกลัวว่าความตายมันเป็นสิ่งที่ อยากหลีกเลี่ยง ไม่อยากตาย อยากอยู่ตลอดไป อยากเป็นอมตะ มันเป็นสิ่งที่ผมเป็นแบบนั้นตอนเด็กๆแล้วผมก็พยายามหลีกเลี่ยงมันมาเสมอ ผมจะไม่พยายามทำอะไรที่มันเสี่ยงหรืออันตรายเลย ผมจะอยู่แต่ในบ้านตลอดเวลา เพราะว่ากลัวความตาย ทั้งๆที่ มันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับ แต่มันเป็นความคิดที่พยายามหลีกเลี่ยงกับมันอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งผมได้อ่านหนังสือหลายๆเล่มเกี่ยวกับความตายแบบเนี้ย มันทำให้เห็นถึงความงดงามที่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเจอกันทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ยอมรับไปเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราเนี่ยสามารถมองสิ่งต่างๆให้มันคมชัด ให้มันลึกซึ้ง แล้วก็เห็นได้อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้นะครับ ความสงบคือความสุข ชีวิตที่เรียบง่ายคือชีวิตที่คุ้มค่า ชีวิตที่ธรรมดาคือชีวิตที่มีความหมาย มันเหมือนมาแบบ back to basic อะครับ กลับมาสู่ความเป็นปกติ ผมเคยเห็นหนังหลายๆเรื่องเนาะ ที่พระเอกเนี่ยไปรบราฆ่าฟันต่างๆ นานามากมาย ไปผจญภัยที่มันยากลำบาก สุดท้ายเขาก็กลับมาหาครอบครัว มาอยู่ในบ้านนอกบ้าง มาหา ลูกเมียแบบเนี้ย คือกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอะครับ มันเหมือนเป็นวัฏจักรของคนเราเนี่ยแหละ เราพยายามที่จะวิ่งหาไต่หาในสิ่งที่มันไกลเกินตัวของเราอะสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เป็นที่พึ่งพาจิตใจของเราอะมันก็คือ บ้านเกิดของเรา หรือคนในครอบครัวของเรา คนที่เรารักแค่นั้นเองนะครับ ข้อต่อไป ขอให้มีเหตุผลในทุกการตัดสินใจของชีวิต อย่างที่คุณหมอกฤตไทเนี่ยเขาพูดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเปราะบางแล้วก็มีน้อยลงเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ การที่เราจะทำในสิ่งที่มันไม่มีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมหรือสิ่งที่มันไม่มีเหตุผล เป็นสิ่งที่ไร้สาระไม่สำคัญอะไรเลยเนี่ย มันจะเป็นการที่เรารู้สึกเสียใจในภายหลังได้นะครับ ลอง ใช้ตรรกะใช้เหตุและผล ว่าเราเนี่ยควรใช้เวลาอันมีค่าของเราในการทำสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน เวลาในชีวิตของเราเนี่ยมันมีจำกัดนะครับ แม้ว่าเราเนี่ยจะสามารถมีแทบทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เราเนี่ยไม่สามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราต้องเลือกบางสิ่งและยอมสละหลายสิ่งที่เราเนี่ยไม่ได้เลือกเสมอไป ถ้าเรามีอายุเป็นหมื่นปีอะครับ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็ยังไม่มีทุกอย่างได้หรอก การที่เราจะมีสักอย่างหนึ่งเราอาจจะเสียอะไรไปบางอย่างก็ได้นะครับ อย่างเช่นเวลาความสัมพันธ์ มันเป็นสิ่งที่ต้องมีแลกได้แลกเสีย มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกๆคน ถ้าเราจะประสบความสำเร็จบางทีเราอาจจะต้องเสียเวลาในการนอน อาจเสียเวลาในการมุ่งมั่นกับคนรอบข้าง ซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มค่าหรือคุ้มค่าก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชั่งน้ำหนักแบบไหน แต่สิ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือ เราไม่สามารถที่จะได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการ ได้ทุกสิ่งที่มีบนโลกใบนี้ เวลาของเรามีจำกัด ให้ตระหนักแบบนี้ไว้นะครับ เวลาเราเนี่ยไม่ได้มีมากพอให้เราไปทำหรือมีทุกอย่างในโลก เวลาของเราเนี่ยมันไม่ได้มีมากพอที่จะ อยากทำหรือสะสมประสบการณ์ต่างๆที่มันมากมายเหลือเกินเนี่ย อยากเที่ยวรอบโลก อยากไปกระโดดบันจี้จัมป์ อยากไปดำถ้ำดำน้ำอะไรเนี่ย คือมันน้อยนะครับ เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้จริงๆ ให้เลือกในสิ่งที่มันสำคัญกับเรานะครับ สิ่งที่เราเลือกมาแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พิเศษแล้วก็สำคัญมาก เพราะเรากำลังสละหลายสิ่งเพื่อให้ได้สิ่งนี้มา ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าณตอนเนี้ย ในช่วงเวลาเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดแล้ว แน่นอนว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นผู้เลือก เราถูกบังคับให้เลือก อาจจะเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็ต้องบังคับให้เลือก แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันน่าจะมีอะไรพิเศษแล้วก็สำคัญกับเรานะครับ มาถึงมอบให้เรามา มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะครับ ว่า มันอาจจะเป็นของที่ล้ำค่ากับเรามากๆ ทางที่เราอาจจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการมัน แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เราต้องการมันคือสิ่งที่พิเศษแล้วก็สำคัญกับเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดในมุมนี้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เพราะว่าเราแค่ต้องการเฉยๆ เราแค่อยาก เรามีความอยากเฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ตระหนักถึงอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการสละหลายสิ่งหลายอย่าง เราจะมีค่าเสียโอกาสมากมายที่เราจำเป็นจะต้องเสียไป หลังจากที่เราได้อะไรบางอย่างมา ถ้าเราเป็นผู้เลือกหรือผู้ตัดสินใจที่จะโอบรับมันในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันพิเศษแล้วก็สำคัญกับเรามากๆ จงเห็นความสำคัญของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จงตระหนักว่าเวลาในชีวิตของเรามีจำกัด จงรับรู้ถึงโชคดีของการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน จงใช้เวลาของแต่ละวันไปกับสิ่งที่สำคัญ และใช้ชีวิตให้มีคุณค่าในตอนที่ยังมีโอกาสได้ทำ ในพารากราฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกซาบซึ้งกับมันมากๆเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการตกตะกอนอะไรหลายๆอย่างที่คนเขาเจอมาจริงๆ แล้วเขาอยากจะส่งมอบแบบเนี้ยให้เรานะครับ ผมนึกถึงคำพูดที่บอกว่าสู้ๆนะ สู้ต่อไป สู้ดิวะ คำพูดพวกเนี้ยบางทีมันอาจจะทำให้คนรู้สึกว่า นี่ กูยังสู้ไม่พอหรอวะ หรือลองมาเป็นกูดูไหมล่ะ ว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่า ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ มันอาจจะดูโหดร้ายนิดหนึ่งนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาจะทำให้เราได้แล้ว มันเหนื่อยจริงๆนะครับ ถ้าเราเจออะไรบางอย่างที่มันยากลำบากมากๆ แล้วเขาก็มาบอกแค่สู้ๆนะ สั้นๆแค่เนี้ย บางทีมันอาจจะไม่พอก็ได้ เราอาจจะแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่ฟังความทุกข์ยากในใจของเรา ถ้าเขาสามารถรับฟังได้ ไอ้คำว่าสู้ๆนะเนี่ย มันจะไม่จำเป็นเลย สำหรับตัวผมแล้วเนี่ย คำว่าสู้ๆนะเนี่ย มันเหมือนเป็นการที่เขาเนี่ย ไม่ได้เข้าอกเข้าใจเราสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนพูดเพื่อว่า ตามมีตามเกิดนะ อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะดูในแง่ร้ายสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะ ดูเป็นแง่ลบไปซะงั้นไป มันก็จะมีคนที่เขาพูดแบบจริงๆจังๆ เรื่องของสู้ๆนะเหมือนกัน คือเขาพูดจากใจจริงๆ แต่ถ้าเราสามารถที่จะทำอะไรที่มันมากกว่าพูดสู้ๆนะได้เนี่ย มันน่าจะทำให้ คน นั้นน่ะ เขามีกำลังใจ และตัวเราก็มีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปได้จริงๆนะครับ ข้อต่อไปคือ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น มันมีหลายคนนะครับที่คอยจะช่วยเหลือเราจริงๆอ่ะ ผมอ่ะเคยถูกสอนมาว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ ดูแลตัวเองให้ได้ ผมก็เลยพยายามที่จะพึ่งพาตัวเองในแทบจะทุกสิ่งเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ มันเลยกลายเป็นปัญหาว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมทำเลยว่าทำไมผมถึงตัดสินใจแบบนั้น ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก จะได้ช่วยเหลือกัน มันเลยเป็นปัญหาต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสที่จะขอความช่วยเหลือนะครับ ขอความช่วยเหลือเลย มันไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ ไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้อะไรหรอกครับ เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถจัดการทุกอย่างได้หรอกครับ เราจำเป็นต้องขอคนที่เขามีทรัพยากรมากกว่า มีความรู้มากกว่าที่จะช่วยเหลือเราได้นะครับ ข้อจำกัดของคุณกฤตไทเนี่ยคือมะเร็งในปอดแล้วก็ในสมองนะครับ ต้องรับยาเคมีบำบัดสูตรที่ไม่ได้เบาแล้วก็รับสารรังสีมากมายในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย การที่จะเพิ่งผ่าตัดเสร็จไม่ถึงเดือนเนี่ยเพิ่งหายจากโรคโควิดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขาเนี่ยมีเวลาในชีวิตเนี่ยเหลือไม่มากนะครับ แต่ข้อจำกัดเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณหมอกฤตไทเนี่ยหยุดดูแลสุขภาพของตัวเอง เขายังทำชีวิตให้มันเป็นปกติเท่าที่จะทำได้ แล้วเหตุผลในการไม่ดูแลสุขภาพของทุกคนเนี่ยคืออะไรครับ มันทำให้เราเห็นนะครับว่า สุขภาพของเราเนี่ยมันคือ is the king อ่ะมันคือ สุดยอดที่สุดแล้ว ในการทำ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีความสุข มันคือที่สุดแล้วที่จะทำให้เราเข้าสู่ชีวิตที่มันสงบสุขแล้วก็ เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองอ่ะมันคือการดูแลสุขภาพของเรา อันนี้ก็คือทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้นะครับ โดยจะมีพวกคำคมต่างๆนานามากมายเนี่ยที่ หนังสือเล่มนี้เขาได้ย่อนๆเอาไว้เนาะก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนได้เก็บเอาไปใช้แล้วก็ได้ นำมากลับคิดแล้วก็ขบคิดกับชีวิตของเราเอง ทีเนี้ยในหลายๆเล่มนะครับก็จะมีพวกสรุปบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เอามาหนังสือเล่มนี้เขาก็มีพวกเหตุการณ์ต่างๆนะครับกับแฟนบ้างกับครอบครัวบ้างก็มียกอีกมากมายที่ผมไม่ได้พูด ทีนี้แต่ผมเนี่ยก็เลยอยากจะมาพูดเกี่ยวกับโค้ดนะครับว่า สิ่งที่ผมอ่านแล้วชอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโค้ดเนี่ยก็คือพวกข้อคิด หรือตัวหนังสือนะครับที่อยู่ในหนังสือเนี่ยแล้วผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ โค้ดแรกคือความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางทว่าเกิดขึ้นระหว่างทางที่เราเดินไป อันที่2คือปล่อยวางอดีตแล้วอยู่กับปัจจุบันตรงหน้ามันเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าเพราะอะไรมันเกิดขึ้นแล้วยอมรับมันแล้วไปกันต่อ ถ้าเรายอมรับอย่างจริงใจได้ว่าเราต้องตายนะเว้ยสุดท้ายเราจะตายและมันอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตที่สำคัญมากครั้งหนึ่ง ความสงบคือความสุข ได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่เรียบง่ายคือชีวิตที่คุ้มค่า ได้เรียนรู้ว่าชีวิตธรรมดาคือชีวิตที่มีความหมาย เรามีเวลาจำกัด เวลาเราไม่ได้มีมากพอให้เราไปทำหรือมีทุกอย่างในโลกใบนี้ได้ อันนี้คือโค้ดที่ผมชอบในหนังสือเล่มนี้นะครับ มันเป็นคำพูดที่ดูเรียบง่ายมากๆนะ แต่มันก็ลึกซึ้งระดับหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คนที่เขาเจออะไรแบบนี้เขาเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ คนธรรมดาที่เขาใช้ชีวิตเป็นปกติสุขแล้วก็ไม่ได้มาคิดถึงเรื่องพวกความตายเรื่องความเจ็บป่วย เขาจะรู้สึกเผินๆกับเรื่องแบบนี้มากๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อหนังสือเล่มนี้อ่านมานะครับ โดยกดที่ลิงก์ที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยเนาะ ลองไปซื้ออ่านนะครับ แล้วก็ค่อยๆอ่าน ค่อยๆซึมซับมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆละเมียดละไมมันไปเรื่อยๆ หนังสือเล่มเนี้ยไม่หนาเลย แต่ผมเนี่ยอ่านไปก็ค่อนข้างนานพอสมควร เต็มวันเลยนะครับ ปกติหนังสือแบบเนี้ยผมอ่านได้แค่2ชั่วโมงก็จบแล้ว แต่ผมมาอ่านทั้งวันเลยกว่าจะจบ เพราะว่ามันเป็นข้อความที่ค่อยๆคิด ค่อยๆทำละเมียดละไมไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักถึงความตายความเจ็บป่วยของเรา มันทำให้เราได้เห็นในสิ่งที่เรามองข้ามหลายๆอย่าง ตระหนักถึงเวลาที่มันน้อยลงเรื่อยๆ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค หนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับหนังสือเล่มถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มอะไร ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ